กราบสวัสดีพบกับอ้ายจอห์นนี่กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมมากับเกม มาจอง2กับทุน300 บาทมาดูกันว่าใครของจริงใครของแท้กว่ากันว่าแล้วก็ไปกันเลยมาจอง2ครับผม มาดูหน่อยนะ bet ไหนดีวะ
可以看到你的牌了哦。
bet 2 bet 2 bet 2เหนียวซับครับผม bet 2เหนียวซับนะ ใครสนใจอยากเล่นตามกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะเกมไหนแตกเกมไหนโดนเดี๋ยวอ้ายจอนนี่มาบอกนะจ๊ะ
三筒，
เอ
二条，
อ ค่อยๆเรื่อยๆไปเรียงๆ ไปเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆไปเรียงๆครับผม
二条，
สวยๆนะ
东园一点红，
สวยงามอยู่ครับ มา เสียวเสียว เสียวเหมียว เสียวเสียวออกมา ไม่ได้เรื่องเลยว่า bet นี่ต้อง bet 5ว่ะพี่ว่า ต้อง bet 5นะน้องมันถึงจะมาว่ะพี่ว่านะ
东园一点红，
พี่ว่า bet 5มีสิทธิ์สุดละ bet 5น่าจะมาดีครับผมว่าอุ้ยนี่ไง
二条，
bet 5น่าจะมาดี พูดปั๊บมาปุ๊บพูดปุ๊บมาปั๊บเหมือนตาเห็นครับ bet 5มาดีจริงๆด้วย เราต้อง save bet 5ไว้นะครับผม save bet 5ไว้ bet 5มาดีมาโดนมาได้นะจ๊ะใครอยากเล่นเว็บจอนนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะกดลิงก์ใต้จอมคอมเมนต์ได้เลยนะครับเวลานี้ตอนนี้เดี๋ยวนี้เลยนะครับ โอ้โหแตกอย่างนี้ แตกอย่างนี้ มาอย่างนี้มาอย่างนี้สวยนะ เฮ้ยสวยนะ
五条，二条，
4แถว5แถวนะ4แถว5แถวนะ3ว่ะ5ว่ะ
八万，
สวยนะ5ไหม เฮ้ยไหลจัดเลยว่ะน้องไอ้เหี้ย
东园一点红，三筒，
เฮ้ย ไม่เบรกไม่พักไม่อะไรเลย ใครสนใจอยากเล่นเว็บจอนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะสมาชิกใหม่ตอนนี้ฝาก25รับ100 บาทนะจ๊ะฝาก25รับ100 บาทฝาก100รับ200ฝาก50รับ100นะครับสนใจมาสมัครมาโดนมาเล่นมาได้นะจ๊ะพี่น้อง โอ้โหแตกอย่างนี้ไม่มีที่ไหนแล้วมีแต่เว็บจอนี่เกมนั่นแหละที่จะทำได้นะไอ้น้อง โอ้โหแตกดีจัด มีสะดุ้งอ่ะผมบอกไว้ก่อน เออ เงียบเลยทีนี้ เงียบยาวเลยนึกว่าเงียบยาว สวยนะ สวยนะ5แถวครับ
二条，
เฮ้ย แตกอย่างนี้ต้องเว็บจอนนี่เกมเท่านั้นนะครับผมแตกอย่างนี้ต้องเว็บจอนนี่เกมนะ มาโดนกันได้นะจ๊ะมาโดนมันได้นะจ๊ะ จอนนี่เกมกำลังมาดีมาโดนอย่างนี้
五条，二条。
สนใจสมัครเข้ามาเลยนะครับผม โหแตกอย่างนี้
东园一点红。
อย่างเบ้ง โอ้ย โอ้โห สนใจเว็บจอนนี่เกมตอนนี้รีบคลิกเข้ามาเดี๋ยวนี้เวลานี้แต่กำลังดีนะครับผมเบ็ด5ของจริงสุดจัดประหลัดบอกประหลัดลาออกยังบอกว่าสุดจัดครับผมเว็บจอนนี่เกม มาเด้มาเด้ โอ้โห แตกอย่างนี้ไม่มีที่ไหนแล้วมีแต่จอนนี่เกมเท่านั้นแหละครับ
快点吧，
bet 10 เลยดิรออะไรอ่ะ
等的花都谢了。
bet 10 bet 10 bet 10
东园一点红。
แตกดีมากนะผมบอกเลยแตกดีมากครับผม
白板。
แตกอย่างนี้5แถว
二条。
มา
五条。
2ขีดต่อ อย่างเบ้ง
二条。三
สางเบ้ง
三筒。
ใครสนใจรีบไปสมัครรีบมาโดนกันได้นะครับเว็บจอนนี่เกมนะ แตกดีแตกโดนแตกอย่างนี้
二条。
หน้าแตก หน้าแตกนะครับผม ดีนะเกมนี้มันซื้อไม่ได้ถ้าซื้อได้แต่ผมซื้อโชว์ไปแล้วไอ้น้อง แตกดีก็บอกว่าแตกดีนะครับผม
二条。
ถ้าเรา bet 10เนี่ยผมว่า bet 10น่าจะโอเคนะ bet 10อะ ถ้ามันแตกน่าจะเยอะน่าจะเปี้ยงป้างบาลังเปี้ยงเป้งอยู่นะ
二条。
สวยนะ
白板。
เฮ้ยสวยนะ เฮ้ยไหลว่ะ
二条。
เฮ้ยไหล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 หรือเปล่า
东园五条。
เฮ้ยไหลนะ bet 10
哈哈，全中！
เฮ้ยน้อง
三筒。
เฮ้ยน้องไอ้สอง ให้พี่เดินสะดวกเถอะ โอ้โห แตกอย่างนี้ต้องเจอเว็บจอนนี่เกมเท่านั้นนะครับผมแตกอย่างนี้มาที่เว็บจอนนี่เกมเท่านั้นนะผมตอนนี้ฟาร์มาชิกใหม่ฝาก25รับ100ฝาก100รับ200ฝาก50รับ100ไปเต็มๆเลยนะครับยังมีโปรยอดเสียที่สูงที่สุดเลยนะครับผมในประเทศ เข้ามาคลิกเข้ามาโดนเข้ามาได้นะจ๊ะที่เว็บจอนนี่เกมเท่านั้นเลยครับพี่น้องเอ้ย ของจริงบอกไว้ก่อนไม่ได้โม้ โอ้โห ชิคาเบล แต่อย่างงี้ แตกอย่างงี้
东园一点红。
ของจริงครับของจริงนะไม่ได้โม้นะครับผมไม่ได้โม้นะ
2倍。
แต่อย่างนี้มีที่เว็บจอนนี่เกมเท่านั้นแหละครับผม ไปสมัครไปโดนกันได้นะจ๊ะไปสมัครไปโดนกันได้นะจ๊ะถ้ามาอย่างนี้ มีทรงหรือมีองค์
东园一点红。
二条，
มาอย่างนี้มีทรงหรือมีองค์
五条，
มีทรงหรือมีองค์กูถามแค่นี้แหละ
8万，
ดูกันเอา จอนนี่เกมมันแตกให้อ่ะ ของจริงนะครับผมใครสนใจอยากเล่นเว็บจอนนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เวลานี้เดี๋ยวนี้กดได้เลยนะครับผม ถอนได้24 ชั่วโมงนะครับผม บอกแค่นี้ ถึงเวลามันมาดีนะครับผมถึงเวลามันมาดีนะผมบอกไว้ก่อนนะ เวลาแตกมันก็มีของมันนะครับผมเวลาแตกมันก็ดีมีของมันนะครับผมใครสนใจอยากเล่นจอนนี่เกมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ โอ้โหแตกอย่างงี้ ซื้อไข่พะโล้ได้10 ฟอง ซื้อไก่ ซื้อไข่ KFC ยังกินได้พิซซ่ายังเลี้ยงลูกได้บอกไว้ก่อน โอ้โหแตกอย่างนี้ สุดจัดเลยครับผมสุดจัดสุดจัดคารวะ คารวะเลยนะมาอีกเหรอ มาอีกเหรอ มาอีกเหรอโอ้โหนึกว่ามาอีกนะสะดุ้งมีสะดุ้ง
东园一点红。
โคตรสวยครับ
全中。
โคตรสวยดูดิ
东园一点红。
โคตรสวย โอ้โห แตกอย่างนี้ แตกอย่างนี้ต้องเว็บจอนนี่เกมเท่านั้นนะครับผมเว็บจอนนี่เกมเท่านั้นนะจ๊ะสนใจกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะโอ้โหชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด love you ให้เลยนะจ๊ะ โอ้โหเว็บจอนนี่เกมเท่านั้นแหละ ของจริง แต่อย่างนี้ ไปกันต่อครับโอ้โหแตกดีขนาดนี้นะไม่มีที่ไหนแล้วนะผมว่านะ ผมได้ถอนทุกวันทุกวันนี้เพราะอะไรนะเพราะผมเล่นเว็บนี้นะครับผมสนใจกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะของจริงของแท้นะผมเว็บจอนนี่เกมเท่านั้นนะครับผม โอ้โหแตกอย่างนี้ต้องกดสมัครมาแล้ว ฝาก25รับ100ฝาก100รับ200ฝาก50รับ100นะครับผมสนใจกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะตอนนี้เกมกำลังดีกำลังโดนกำลังแตกนะจ๊ะสนใจทักมาเลยจ้าสำหรับวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ bye bye จุ๊บจุ๊บมาเจอกันจ้า